สวัสดีตอนเช้าๆ ดูนี่ กลับเมืองไทยไป2 เดือนครึ่งกลับมา พริก พริกยังเหลือนะคะ เบิ่งค่ะ โอ้ บ่มีคนมาเก็บให้ดู ดูนะคะ กลับมาจากข้างนอกเด้อนี่เด้อ จะบอกให้ ป๊าด พริกทนหนาวแท้ เบิ่ง พริกน้ำปลาเนาะ เออ สุดยอด หมากับแขนหัก ไปเมืองไทย2 เดือนกลับมา แอปเปิ้ล มะเขือเทศ ตา พอได้ตำบักหุ่งอยู่จักครก เอ้ย เบิ่งจะมาเบิ่งพี่น้อง อย่างคักเลยค่ะ แดงเต็มเลย สุกเต็มเลย สวยมากค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูในกรีนเฮาส์นะครับ ว่ามีอะไรบ้างเอ่ย เท่ๆ เอ้ย ข้าวโพดบ่ทันกินซ้ำเด้อ แท้ โอ้ย ผัวข่อยก็เลยบ่รู้จักหยัง เอากระถางบักพริกฉันออกจากตัวอันนี้ ดู ดู บ่รู้จักหยัง บ่แม่นเอาไปถิ่มประมาณอยู่สองต้นสามต้น คิดว่านะ คิดว่าอยู่แล้ว ดู บ่รู้จักหยังเนาะ ฝรั่งนี่เนาะ โอ้ย ให้เฮ็ด พริก บอกให้เอาอันนี้ก็เอากระถางออกจากนั่น โอ้ย เป็นตาฆ่าถิ่มแท้วะ บอกให้เก็บก็เก็บแบบสุดยอดเก็บเลยนะครับ โอ้ บักเขือเปราะ <laughs> เออ พี่น้อง เออ บักพริกดกคัก บ่ได้เอาบักพริกมาเลยนี่ นี่ ได้เลย เขือจ้ะ บ่ตาย บ่เน่า บ่เน่าเด้อนี่เด้อ แค่มันล้มหว่างหั้นซื่อๆ นี่ เดี๋ยวเก็บไปตำ มะเขือนะครับ โอ้ย ผุ่นไผ่ ไผ่เมืองหนาว โอ้โห ไผ่ติดแล้วพี่น้อง ผักชีจ้ะ ผักชีได้เม็ดอยู่ ข้าวโพด เอ้ย สุดยอด